ถ่ายแล้ว ครับสวัสดีครับแท้งโปลิสครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับสวัสดี แฟนเพจ เอฟ ซี พี พี Family ด้วยนะครับมาวันนี้ เปิดศักราชใหม่ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ อี พี ที่หนึ่งนะครับอ่ะ คลิปนี้ก็ยังเหมือนเดิมจัดส่งสินค้าออเดอร์ให้ลูกค้านะครับ ครับเมื่อคืนนอกเรื่องนิดนึงใครดูบอลบ้างเมื่อคืน อะดูไหม โคตรมันเลยนะครับแมนยูชนะจุดโทษอาร์เซนอลเจ้าปืนใหญ่ไปเลยนะครับวันนี้ อ่ะ วันนี้ก็จะส่งเสื้อหนาวเหมือนเดิมนะครับนี่เสื้อกันหนาวแบรนด์ไทยนะครับ ไม่หนามากไม่บางจนเกินไปครับเหมาะ สำหรับภูมิอากาศ สภาพอากาศประเทศไทยนะครับนี่มีฮูดด้วยวันนี้จะส่งทั้งหมดสี่ตัวแล้วก็จะเป็นเสื้อไหมพรมด้วยนะครับ แล้วก็หยิบย่อยจะเป็น ถุงนอน นะครับของน้องๆนักศึกษาวิชาทหารก็ยังจัดส่งเหมือนเดิมนะครับ อ่ะตอนนี้อุณหภูมิที่บางนาอยู่ที่ สิบแปด องศานะครับกำลังดีอากาศกำลังดีนะครับ ส่วนพี่ๆทางบ้านเป็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับว่าอากาศเป็นยังไง หนาวขนาดไหนนะครับ ก็ยังจะหนาวไปอีก อีก สามถึงสี่ วันนะครับอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์นะ อ่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายเหมือนเดิมนะครับ จะส่งแล้วเสร็จ ก่อนสี่โมงเย็นครับนี่มี วันนี้ก็จะมีกล่อง กล่องลังวินเทจด้วยนะครับกล่อง ห้าจุดห้าหก นะครับ นี่ครับแล้วก็รองเท้าจังเกิล หลักๆก็จะเป็นเสื้อกันหนาว แล้วก็อุปกรณ์ของน้องๆนักศึกษาวิชาทหารนะครับ นี่ นะ เป็น คลิปนี้ก็เป็น อี พี ที่หนึ่งสำหรับปีนี้เลยนะครับเพิ่ง เพิ่งเริ่มถ่ายคลิปลงนะครับนะ ส่วนก่อนหน้านี้ก็ งานไม่ทันครับคนเดียว อ่ะ อ่ะ เหมือนเดิมครับ ฝากคลิปนี้ด้วยสั้นๆไม่มีอะไรครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แท้งโปลิสด้วยนะครับไปเจอใหม่ ใน อี พี ที่สองนะครับจะเป็นสินค้าชิ้นไหนให้รีวิวสินค้ารายการไหน ก็คอมเมนต์ด้านล่างทักทายกันได้นะครับ ฝากคลิปด้วยครับ บาย